I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โดยเอวิลานะครับเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปจะไม่มีทางจับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาเล่นในตำแหน่งกองกลางอย่างแน่นอน ต่อให้ทำผลงานได้ดีแค่ไหนกับนามทีมชาติอังกฤษก็ตามที โดยเอวิลานะครับอดีตผู้เล่นและนักวิจารณ์ช่อง BBC Sport ก็ได้ออกมาพูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สตาร์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลโดยระบุว่าในเวลานี้แกเรธ เซาธ์เกตกำลังใช้ความพยายามในการสร้างตัวตนใหม่ๆให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โดยการจับนักเตะรายนี้จากตำแหน่งแบ็คขวาให้มาเล่นในตำแหน่งกองกลางในทีมชาติอังกฤษนะครับและก็ได้ทดลองใช้แผนนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งในเกมนำทีมชาติอังกฤษที่เปิดบ้านถล่มอันดอร่า 4-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และณตอนนี้นะครับถือได้ว่าก็ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่นัก เพราะเพิ่งเริ่มเป็นการทดลองลงสนามในนัดแรกของเทรนต์และเชื่อมั่นว่าแกเรธ เซาธ์เกตจะต้องส่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางในนัดถัดไปอีกอย่างแน่นอนนะครับ โดยทางด้านโดยเอลวิลานก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยระบุว่า ผมคิดว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งกองกลางให้กับลิเวอร์พูลเฉพาะแค่นำทีมชาติอังกฤษเท่านั้น นั่นเพราะทางเจอร์เกนคล็อปคงไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแบ็คขวาในวัย 22 ปี รายนี้ขึ้นมาเล่นในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน โดยเหตุผลที่ชัดเจนที่เห็นกันอยู่นะครับนั่นก็คือในทีมชาติอังกฤษนั้นแกเรธ เซาธ์เกตมีแบ็คขวาระดับโลกให้ได้ใช้งานอยู่หลายคนก็ไม่ว่าจะเป็นกิแลนแทปเปีย คลายวอลเกอร์ ลีเจมและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ดีหลายคน จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่จะได้เห็นเจ้าหนูเทรนต์ได้โยกมาเล่นในตำแหน่งกองกลาง เพราะความฉลาดในการเล่นบอลและเซนส์ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมของเขา นั่นคือสิ่งที่บอสใหญ่ทีมชาติอังกฤษมองเห็นอยู่ โดยขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับตำแหน่งแบ็คขวาที่เป็นผู้เล่นระดับโลกยังมีเพียงแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เพียงคนเดียวเท่านั้น และเนโกวิลเลียมก็ไม่ใช่นักเตะที่จะไว้ใจได้เสมอ จนสามารถแทนที่เทรนต์ได้ทุกเกม และในขณะที่นักเตะในตำแหน่งกองกลางนั้นก็ยังมีผู้เล่นอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ฟาบินโย ติเอโก อาคันตรา นาบีเกตา และอีกหลายๆคนให้ได้ใช้งาน ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่เจอร์เกนคล็อปจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ขึ้นมาเล่นในตำแหน่งกองกลาง และจะเป็นการฝืนธรรมชาติของนักเตะรายนี้ไปเปล่าๆ แต่ถึงกระนั้นนะครับก็เชื่อได้ว่าตัวของเจอร์เกนคล็อปน่าจะติดตามผลงานของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเกมทีมชาติอย่างใกล้ชิดอย่างแน่นอน เพราะถ้าหากนักเตะรายนี้ทำผลงานได้ดีกับนามทีมชาติแล้ว มันก็ยังไม่สายที่เขาจะดันเจ้าหนูเทรนต์ขึ้นมาเล่นในตำแหน่งกองกลางภายหลัง ดังนั้นในสถานการณ์แบบนี้ถือได้ว่าลิเวอร์พูลมีแต่ได้กับได้ เพราะถ้าหากการทดลองของเกเรต เซาธ์เกตมันสำเร็จผลแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลอาจจะได้กองกลางคนใหม่ระดับโลกเข้ามาช่วยเหลือทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้เห็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลโดยเอลวีแลนด์กล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลเล่นใหญ่เล็งกระชากตัวเปดรี้เติมความโหดในแดนกลาง เอดูอาโดอินคานะครับกูรูดังแดนกระทิงดุระบุว่าหงแดงลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจคว้าตัวเปดรี้กองกลางจอมฟิตของทีมชาติสเปนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในอนาคตอันใกล้ โดยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปต้องเสียกองกลางตัวหลักไปอย่างเจนี่วานิดุมที่หมดสัญญาและย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และกำลังมองหาตัวแทนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาประสานงานต่อ และกำลังมองหาตัวแทนที่เหมาะสมนะครับที่จะเข้ามาสานงานต่อจากมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ในระยะยาวซึ่งรายงานล่าสุดจากอินคาจากโอเคดิลาริโอระบุว่าลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวหนึ่งในนักเตะที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของสเปนและวงการฟุตบอลยุโรปนั่นก็คือเปดรี้จากบาร์เซโลนาโดยกูรูคนดังนะครับรายงานเสริมว่าเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบสไตล์การเล่นของเปดรี้ฝีเท้าวิสัยทัศน์และความเฉลียวฉลาดของเปดรี้ในวัย 18 ปีเป็นอย่างมากเนื่องจากการเล่นที่คล้ายคลึงกับตำนานของบาร์เซโลนาอย่าง ชาบี้เฮอร์นันเดสและอินเดรส อินเนสตาอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลอาจจำเป็นจะต้องใช้เงินสูงถึง100 ล้านยูโรสำหรับดีลนี้ ลิเวอร์พูลไม่พอใจฟีฟ่าแบนแข้งบราซิลไม่ดูเหตุผล ลิเวอร์พูลมองว่าฟีฟ่าไม่มีเหตุผลและน้ำหนักเพียงพอที่จะขัดขวางทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ปฏิเสธปล่อยนักเตะไปรับใช้ทีมชาติบราซิลในเดือนนี้โดยลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน 5 ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกที่โดนฟีฟ่าสั่งแบนนักเตะทีมชาติบราซิลห้ามลงเล่นให้กับต้นสังกัดระหว่างวันที่ 10-14 กันยายนสาเหตุก็มาจากการปฏิเสธการปล่อยตัวไปเล่นกับทีมชาติบราซิลเพราะเหตุผลเรื่องการกักตัวโดยล่าสุดลิเวอร์พูลออกมาตอบโต้ฟีฟ่าว่าไม่พิจารณาถึงพื้นฐานในความเป็นจริงเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลมาตรการต่อการกักตัวเมื่อตัวนักเตะเดินทางกลับมายังประเทศที่อยู่ในลิสต์รายชื่อสีแดง ดังนั้นการอนุญาตให้นักเตะบราซิลกลับไปรับใช้ทีมชาติในเวลานี้ย่อมไม่ส่งผลดีต่อสโมสรอย่างแน่นอนโดยสำหรับลิเวอร์พูลจะไม่สามารถใช้บริการของอลิซงเบเกอร์โรเบโต เฟอร์มิโน ฟาบิโยในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่จะไปเยือนลีดยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ในส่วนของลีดเองก็จะไม่มีราฟินญาเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามถ้าหากลิเวอร์พูลไม่เชื่อฟังคำสั่งของฟีฟ่าและส่งนักเตะบราซิลลงสนามพบกับลีดยูไนเต็ดก็จะโดนปรับแพ้ในทันที 3-0 และโดนปรับเงินอีก 5,000 ฟรังก์สวิสหรือประมาณ 177,000 บาท ขณะที่ตัวนักเตะเองก็อาจจะโดนโทษแบนเพิ่มจาก 1 นัดไปเป็น 3-5 นัดก็เป็นได้ เจอร์เกนคล็อปเปิดเผยฟานไดแจ้งเองไม่ต้องห่วงเรื่องเดี้ยง เจอร์เกนคล็อปนะครับเทรนเนอร์ลิเวอร์พูลยืนยันว่าเวอร์กิลฟานไดสบายดีแม้จะมีรายงานมาว่านักเตะมีการบาดเจ็บติดตัวมาจากการรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ากองหลังตัวเก่งของหงส์แดงได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าจากการลงสนามช่วยทีมชาติฮอลแลนด์เอาชนะตุรกี 6-1 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปขณะนั้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา JK ยืนยันว่าอาการของฟานไดไม่น่ากังวล หลังจากที่ตนได้รับการยืนยันจากปากของนักเตะเองแม้ว่าตอนได้รับทราบข่าวจะกังวลไปด้วยก็ตามทีแน่นอนว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่น่ากลัวสำหรับเวอร์กิลฟานไดส์คุณจินตนาการออกเลยผมส่งข้อความไปหาเขาหลังจบเกมว่าสบายดีหรือเปล่าและเขาก็โทรกลับมาหาผมพร้อมกับบอกว่าเจ้านายผมสบายดีผมจึงถามกลับไปว่าทำไมนายเดินแบบนั้นล่ะเขาบอกว่าเมียผมก็ถามแบบเดียวกันนี่แหละดังนั้นใช่มันเป็นช่วงที่ไม่แน่นอนแต่นอกจากนั้นไม่มีอะไรทุกๆอย่างดีหมดนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 10 กันยายนนะครับ
Oh, oh. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.